สุขสบายดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอีสานบ้านป่านะครับเมื่อนี้ พาพี่น้องเลาะโคกเลาะภูนะครับ จุดมุ่งหมายอยู่ที่หน่อไม้ไร่นะครับ ขึ้นโคก ขึ้นภูนะครับสำรวจ หาหน่อไม้ไร่นะครับมาต้มกินกับตำบักหุ่งกินกับป่นกับแจ่วอีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันไปกับอีสานบ้านป่านะครับว่าเมื่อนี้ นะครับ การหาหน่อไม้ไร่ของอีสานบ้านป่าจะมาหรือบ่มาจังไหนครับผม ลุ้นนำกันไปเรื่อยครับ หนอแรกนะครับผมหนอแรกนะครับหนอใหญ่เติบนะครับผม นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หนอใหญ่แล้วก็ยาวแล้วนะครับผม แสดงว่าแถวนี้บ่มีคนขึ้นมาหานะครับ หนอจนยาวนะครับ หนอใหญ่ครับสมบูรณ์หนอนี้นะครับ ความใหญ่ความยาว นะครับผมนี่คือหนอแรกนะครับหนอแรกของรายการ จะลุ้นกันไปเรื่อยครับผม ครับผมอีกหนองามนะครับ หนอนี้ก็งามอยู่นะครับ อ่า หอมงามครับผม นอนนึงนะครับผม งามงามนะครับ จิ้มลงไป นะครับหนอกำลังงามนะครับบ่ยาวปานใด ครับผมพออีกก้อนนึงนะครับก้อนนี้ให้พี่น้องในเบื้องก้อนนะครับก้อนนี้ค่อนข้างที่จะหลายนะครับ หนอนึงครับนี่หนอยาว นี่สองหนอนะครับ ก็เข้าไปข้างในอีกนะครับผม แมนเบิดนะครับที่ ที่มีที่ไปมีซี่ไปนะครับแมนเบิดเลยนะครับ นอนสันน้องก็จะค่อยๆขุดออกข้างในอีกนะครับผม นะครับ นอหลายนะครับก่อนนี้ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ มันก็สองนอครับ ข้างในครับผม ครับตรงนอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเก็บก้อนนี้นะครับผม หลังจากที่ให้เบิ่งแล้วว่ามันหลายบ่หลายนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ครับผม กำลังเกิดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนเร่ง ฝนตกประจำฝนตกบ่อยฝนตกดูนะครับ ทำไมก็เสียหลายแน่นะครับผม ให้พี่น้องในเบื้องนะครับการหาอยู่หากิน แบบ อีสานบ้านเฮา สไตล์ของอีสานบ้านป่านะครับ หน่อไม้ เห็ดเกิดก็หาเก็บเห็ดนะครับ หน่อไม้เกิดก็หาหน่อไม้ มดแดงมีก็หามดแดงนะครับหาตามฤดูกาล หาอยู่หากินนะครับผม นะครับนี่คือส่วนหนึ่งครับ หน่อกำลังงาม เดี๋ยวไปอีกทางมุมหนึ่งของกอนี้ครับผม อันนี้หน่อยาวหากันเลยครับ นี่ก็หน่อยาวนะครับ เดี๋ยวนอสันก็ ให้มีจิ้มเอานะครับ ก็จะได้ส่วนที่อ่อนๆของเพิ่นพร้อม อย่างเช่นนอนี่นะครับ หนออาจจะบ่ค่อยใหญ่คือทางอื่นนะครับ แต่ว่าก็ต้มแซ่บนะครับสำหรับหน่อไม้ไร่ แซ่บสุดของหน่อไม้แล้วนะครับผม หน่ออาจจะบ่ใหญ่ปานใด นะครับพอได้ต้มนะครับ ทางนี้ก็มีนะครับ ทางยาว หักได้อยู่นะครับ เป็นหน่อไม้ไร่นะครับ ก้อนนี้นะครับก้อนนี้หลายนะครับ นะครับมาเบิ่งผล ของกอนี้นะครับถือว่าได้หลายเติบอยู่นะครับนี่ครับ ครับผม หลายเติบอยู่ครับ หน่อน้อยหน่อใหญ่ หน่อสั้นหน่อยาวนะครับ นี่หน่อยาวนะครับผมหาเก่าเต็มไป ครับ มีหน่อสั้นก็มีอยู่นะครับตอนนี้ก็ใช้มือหักได้นะครับ ตัวสั้นแล้วก็ตัวนี้ก็อีกหน่อนึงครับ งามอยู่นะครับ ตัวสั้นก็ใช้มีดจิ้มเอา ต้มแซ่บเพื่อกันนะนอนสั้น นะครับจะน้อยๆแต่ว่ากระต้มแซ่บนะครับ เอาไม้ไล่ ไม้ธรรมชาตินะครับผม จุดหนึ่งนะครับผม หน่อกำลังงามนะครับ ข้างในนะครับ สามหน่อสี่หน่อ ข้างในอีกมีอีกนะครับ ได้พอสมควรแน่แล้วนะครับผม นะครับ หน่อกำลังงามเพื่อกันนะครับผม สามหน่อนะครับ ข้างในอีกกระไรนอนะ นะครับ โอ้หลายแห้งนะครับมาเท่านี้ รอบนี้นะครับเกิดหลาย นี่ครับกำลัง นอยาวนะครับนี่ครับอย่างเช่นนอนี่นะครับ ยาวแล้วเอาไปหาเก่าไป มาได้ไปต้ม นี่ก็นองามนะครับผม นี่ครับ อ๋อนี่นอใหญ่แต่ว่ามีนอสั้นๆดีนะ หลายเติบแล้วนะครับเครื่องตาแล้ว ตอนนี้สไลด์นะครับ ด้านล่างอีกนะครับผม ช่วงนี้ฝนมาแล้วนะครับหน่อไม้ไร่เกิดหลาย มารอบก่อนๆก็ยังบ่ทันหลายปานใดนะครับแต่ว่ารอบนี้หลายคักนะครับ หน่อนึงนะครับแล้วก็ นอนสั่นยังอีกหลายนะครับเอาไว้ถ้ารอบหน้า เอารอบหน้าของสิใหญ่นะครับเนี่ยก็ต้องเป็นไปกัน หน่อใหญ่นะครับ ข้างในนะครับ พอได้อยู่นอเนี่ย มีจิ้มบ่ เด็ดไป นะครับผม ความจริงขันจิ้มไม่ดีก็จะได้ส่วนอ่อนอยู่นะครับส่วนอ่อนลงไปอีกหลายอยู่ จิ้มผ่านนิดเดียวนะครับ เห็ด อาจจะเป็นเห็ดตาเบียนะครับกินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเก็บหน่อไม้แล้วอาจจะขึ้นโคกสำรวจเห็ดอีกนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้น หน่อไม้ต่อไปครับ อีกหน่อนึงนะครับผม หน่อใหญ่ๆนะครับ หาก่อนเลยนะครับ หน่อใหญ่งามนะครับต้มแซ่บพักนะครับผม อีกกอนะครับผม อ๋องามนะครับ อันนี้ นี่หักไ่ได้นะครับต้องใส่มีดจิ้มต้องตันอยู่ สามสี่นอนะครับ งามๆนะครับ นอหนึ่งนะครับนอยาว ครับนอใหญ่นะครับ ผมเราข้างในก็อีกหลายนะครับผม ครับ หลายนออยู่นะครับ ครับผม นองามนะครับ สามนองามนะครับผม มีอีกนะครับอีกฝั่งหนึ่ง มันก็งามนะครับ อันนี้ยาวนะครับผม งามแล้ว อีกกอนะครับผมเนาะ ยาวนะครับ ต้นไฟนะครับ นอยาวนอสั่นนะครับ เกิดก่อนก็จะยาวนะครับช่วงนี้ ฝนมานะครับยาวเร็ว ก็งามนะครับผม มีถึงกอนี้นะครับ ยาวก็ส้นไปนะครับ ก็ได้ไปต้มนะครับผม นี่หมอนอมะยาวนะครับ จิ้มเอา อ่อนอยู่นะครับ นอนหนึ่งนะครับ นั่นนะ มันก็บ่ยาวนะครับ พอได้นะครับ นอนนะครับ นี่นอนสั่นอยู่นะครับเอาไว้จะรอบหน้านะครับ นอนสั่น ครับ รอบหน้ามากก็จะได้เก็บอีกนะครับ นอนใหญ่นะครับ อีกกอนะครับ นอกำลังงามนะครับ นอนสั่นนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับ ต้มแซ่บนะครับ ไหนนอนอยู่รับก่อนนี่นะครับ นอนหนึ่งนะครับ ครับรวมไปถึงนอยาวแล้วนะครับผม นอน ก็ติดไฟ นะครับ สามสี่นอนะครับเติมเติมกันไป ครับผม อีกก้อนหนึงนะครับ สะอ่อนนะครับมีกระนอมงาม นี่ครับ อันนี้ครับข้างในอีก ครับผม งามนะครับ นี่นะใส่มือหาเขาด้วยนะครับว่ายาวเลย นอมงามนะครับ นอนในอยู่นะครับผม โอ้เห็นเลยนะครับ หน่อไม้ไร่นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะตรงนี้ หน่อสันนะครับ อยู่นี่ประมาณหกหน่อนะครับงามๆนะครับผม อีกก่อนนะครับ นี่สามนอนนะครับ งามๆนะครับ ทั้งทีก็มีนะนอนสัน หอมงามนะครับผม นอนนะครับ นอนใหญ่ๆนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ นะครับเดินทางลงมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ ครับใช้ระยะเวลาในการหาหน่อไม้ไร่ก็ประมาณนึงนะครับ ก็ได้หน่อไม้ตามที่ต้องการแล้วนะครับมื้อนี้งวดนี้นะครับมีแต่หน่อใหญ่งามๆนะครับผม แต่ละหน่อนะครับ แกงแซ่บนะครับต้มก็แซ่บนะครับมีแต่หน่อใหญ่งามๆนะครับผมนะครับ หน่อใหญ่เลยครับ ส่วนนี้มีแต่หน่อใหญ่งามๆแล้วก็ซุ้มนี้นะครับผม ถือว่าวันนี้ได้หลายเติบนะครับ ในตากับเป็นพวกนอนสันนะครับ นอนสันอยู่ในตานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งอยู่กองอยู่พื้นนะครับ วันนี้ถือว่าได้หลายนะครับได้ หลายต้มอยู่นะครับต้มใหญ่ๆ ขอบคุณพี่น้องบ้องไปทุกพื้นที่นะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากอีสานบ้านป่านะครับ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ และก็ขอบพระคุณทุกการกดติดตามนะครับให้กับ ช่องน้อยๆอีสานบ้านป่านะครับเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะนะครับเยี่ยมยามถามข่าวกันได้นะครับ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับกดติดตาม นะครับเดี๋ยวอีสานบ้านป่าก็จะนำไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง ถึงหัวกระไดบ้านคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพบปะกันเพียงตอนนี้นะครับสำบายดีกันสู่ผู้สู่คนนะครับบ่เจ็บบ่จน เงินเตรียมทงเตรียมท่าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ